สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ วันนี้จะกินมะเม่านะคะทำมะเม่ากินกับน้องนาจานะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำมะเม่านะคะ นี่นะคะ นี่ จะทำมะเม่านะคะ ก็ ปิดเอามะเม่า ใส่ลงไปก่อน แกะมะเม่าช่วยกันเอาลงชามไปก่อนนะคะ น้องนาจาแกะมะเม่า นี่ค่ะ ตอนนี้ก็น้องนาจาก็แกะมะเม่าอยู่นะคะ แกะมะเม่าลงที่ชามนะคะ นี่ค่ะ อ้าว จะช่วยกันแกะมะเม่าแล้วนะคะ แกะไม่ยากเลยรูดเอาเลยมะเม่า กลางมันจะเอาใส่สิลูก พอแล้วพอแล้วเราจะกินไม่หมด
อืม
เดี๋ยวกินไม่หมดเยอะแล้วนี่
แล้วก็
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลกับรสดี ใส่ไปหมดเลยน้ำตาลกับรส
น้ำตาลเยอะเกินไปไหมอ่ะ
ไม่ใส่เลย ถ้ามันเยอะเราก็เอามะเม่าลงอีก
พอแล้วแค่นี้แหละ
เด้อ งั้น รส ใส่
ใส่นี้ก็ได้
ใส่หมดเลย
น้ำตาลใส่
น้ำปลาจะใส่ไหมใส่เล็กน้อยเนาะ ใส่สักหน่อย
เพราะว่ามันเค็มเกิน
พอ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 มันจะเค็ม นี่นะคะ เสร็จแล้วเอามะเม่ากินมะเม่าเอาน้องนะจ๊ะชิมดูสิ
อืมอร่อยครับ
เป็นไงอร่อย
อร่อย
เดี๋ยวย่าชิมนะทีนี้ ย่าจะชิมนะ นี่นะคะ มะเม่านะคะนี่ค่ะ อร่อยค่ะ เอากินมะเม่าสองคนกับน้าจานะคะ มะเม่าจะรสชาติหวานเปรี้ยวสักนิดเนาะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
ใช่ยาก
รสเปรี้ยวๆหวานๆ กินแล้วก็ลิ้นดำเป็นไงลิ้นอ่ะ
ยาเม็ดมันเคี้ยวได้เลยเหรอ เม็ดมันเคี้ยวได้เลยเหรอ
น้ำตาลไม่เคี้ยวเหรอ
ไม่
เหรอ รสหวานพอดีเลย หวานหวานอมเปรี้ยว ใส่น้ำตาลสักนิดก็ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวก็หวานเนาะอาจารย์ แกะซะอีก คนไม่เคยกินมะเม่านะคะ <laughs> มันจะลิ้นเละ ปากก็เละ อร่อย อร่อย เกือบจะหมดแล้ว แกะซะอีก แกะซะอีก แกะซะเลย กินสองคนเรา ตัวที่มะเม่าน้อย ถ้ามะเม่าลูกใหญ่ เหมือนของตาชาญยิ่งลูกใหญ่ มะเม่าพันธุ์ใหญ่ นี่ กินต่อกินต่อ เอาคำใหญ่ๆเลย นี่หลายๆลูกเลย นะจ๊ะหลบกล้อง <laughs> นะจ๊ะฟันเล่เลย <laughs> กินแล้วก็ฟันเล่เลยนี่ค่ะ <laughs> ปากว่า
Yeah.
<laughs> ลูกใหญ่เลยนี่ เต็มช้อนเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่นะคะ วิธีกินมะเม่านะคะ <laughs> ปากเล่เลยเห็นไหมนี่ <laughs> นี่ <laughs> มะเม่าปากเล่เลยนะคะ วิธีกินมะเม่านะคะทำแบบนี้นะคะ อร่อยนะคะ ค่ะงั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ถ้าใครกินมะเม่าไม่เป็น